สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีธนูนะคะ ซึ่งจะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกันยายนปี 63 นี้ นะ เรามาเริ่มเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวไปนะ อัปโหลดนานมากนะ ตามหน้าไพ่นี้มีเรื่องเด่นขึ้นมาหลายเรื่อง ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่ดีก็มี ดีก็มี นะคะ เอาเรื่องไม่ดีก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเอาเรื่องดีมาปลอบใจนะคะ คนที่ทำงานอยู่เนี่ย นะ ถ้าทำงานประจำอยู่ก็ ถูกให้ออก ลาออกให้ออก เลิกจ้าง นะคะ มีเกณฑ์ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน นะคะ ค่อนข้างหนักอยู่นะคะ ถ้าไม่มีอย่างนี้ ก็จะกิจการของนายจ้างก็จะเจ๊งไป นะคะ ส่วนคนที่มีเป็นเจ้าของกิจการก็เจ๊ง นะ เพราะมีคู่แข่งเยอะ นะคะ ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่พอใจเท่าไหร่เพราะตามนี้ตรงนี้เดตรงนี้มาเลยนี่ไม่ดีเลย นะ คุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจค่อนข้างเครียดพอสมควร นะคะ ถึงคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกล้าทุ่มพอสมควรนะคะ กล้าลงทุนนะคะ กล้าได้กล้าเสีย นะคะ ก็ยังไม่วายเลย นะคะ คือแต่กล้าลงทุนตรงนี้คุณได้ทำการศึกษามาแล้วนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะลงทุนไป นะ ตรงนี้นะคุณมีความชำนาญนะ แต่ก็ไม่รอด นะ ไม่รอด คู่แข่งเยอะ นะคะ คนทำงานประจำก็จะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ถูกให้ออก ถูก ต้องลาออก ถูกให้ออก ซึ่งไม่ดีเลย รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ นะคะ ฟังดูไม่ดีอีกแล้วเนาะนะ เรื่องดีที่เข้ามา คือเรื่องคู่ นะคะ คือเรื่องความรัก นะคะ ถึงคุณจะเคยมีรักที่ ลึกซึ้ง มีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความผูกพันแล้วมันก็ต้องจากกันไปอย่างน่าเสียดายอะมีเรื่องจากกันไป นะ ค่อนข้างเฮิร์ตพอสมควรกับความรักครั้งก่อนนะคะ เฮิร์ตมากด้วย นะ อยู่ในความทรงจำ ของคุณเนี่ยประมาณ โอ้โห 3-5 ปีอะนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณน่าจะคิดตกแล้วว่าคุณไม่ควรที่จะทำอะไรอย่างนั้นใช่ไหม ตอนนี้คุณจะพบเจอ เนื้อคู่ พบเจอคู่ครอง คุณจะมีแฟน นะคะ สำหรับคนที่เคยอกหัก ส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์เหมือนกันเช่นกัน นะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วไม่ต้องเป็นกังวลอะไร ยังรักกันดี นะคะ นะ คือ เปลี่ยนบุคลิกตัวเองก็ได้นะ หันมาดูแลตัวเองเสื้อผ้าหน้าผมด้วยก็ดีเหมือนกัน นะ บางท่านอาจจะเปลี่ยนงานนะคะมาขายเสื้อผ้า ทำร้านเสริมสวย นะทำเล็บทำผม นะคะขาย พวกจิวเวลรี่ ขายของ เป็นพวกตกแต่งก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นจิวเวลรี่ที่เป็นของแท้ก็ได้นะที่ใส่แล้วมันดูดีอะนะ อย่างนั้นก็ได้นะ ถือว่ายังโอเคอยู่ นะถ้าขึ้นมาอย่างนี้นะ แต่คู่แข่งก็เยอะอยู่แต่ถ้าขึ้นมาอย่างนี้นี่คุณอ่านเกมได้ละเพราะว่า อัศวินถือเหรียญมันขึ้นมาค่ะแสดงว่าคุณอ่านเกมได้ละเกมนี้คุณอ่านได้คุณขาดละฉันได้กำไรแน่นอนนะถึงคู่แข่งจะเยอะก็ตาม นะ มีเกณฑ์ ถึงไพ่เงินมันจะไม่ขึ้นนะ ไพ่เงินไม่ขึ้นนะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะคะ นี่โอเค นะถ้าหากคุณหยุดตรงนี้นะคะ นะค่อนข้างหนักอยู่นะ ถ้า5เหรียญขึ้นอย่างเงี้ยการเงินคุณค่อนข้างแย่ ก็ต้องประหยัดหน่อยอะนะคะสุขภาพ อาจจะเป็นโรคในช่องท้องนะคะมี2ใบโรคช่องท้องนั้นแฮงแมนกับ4ถ้วย แต่ถ้าดูอย่างนี้ไม่น่าจะหนักอะ น่าจะเป็นกระเพาะอาหารกรดไหลย้อน นะไม่น่าจะหนักถึงขั้นมะเร็งลำไส้อะไรไม่มีนะคะไม่น่าจะใช่ละ นะเอาใจช่วยไปตรวจสุขภาพดูก็ได้นะคะ นะ แต่ไม่น่าจะมีอะไรหนักอะนะน่าจะเป็นโรคกระเพาะอาหารธรรมดา นะคะ อย่างอื่นดีนะสุขภาพอย่างอื่นดีค่ะไม่มีปัญหาอะไรนะ ถึงมันจะมีเรื่องงานที่มันเรื่องงานเรื่องเงินที่มันแย่เข้ามาแต่ก็กลับมีเรื่องรักเข้ามานะคะซึ่งถ้าหากตรงนี้มันดีตัวอื่นมันจะดีมาเพราะเราจะมีกำลังใจค่ะที่จะทำ อะไรต่อมีอะไรให้มันเยอะขึ้นมาค่ะให้เราสู้ขึ้นนะคะ เพราะคนที่เคียงข้างเราเขาจะคอยให้กำลังใจเรา สม่ำเสมอ นะคะ ซึ่งถือว่าเขาเป็นคนเรียบร้อยน่ารักนะ เป็นคนดูดีน่ารักเหมือนพูดน้อยด้วยอะนะ แต่พูดน้อยต่อยหนักหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> นะคะ สำหรับคนที่มีลูกน้องก็ระวังลูกน้องดื้อหน่อยมีทั้งลูกน้องดื้อลูกน้องดีเอาอย่างนั้นเลย นะคะ ขอพูดเรื่องความรักครั้งเก่าของคุณหน่อยนะคะ <coughs> อย่าไปซีเรียสนะพอละ นะคะมันจบไปละ เราเริ่มใหม่ดีกว่า นะ บางคนนี่โห ถอดถอนใจคิดถึงรักเก่าทั้งที่ก็มีแฟนใหม่แล้วนะ มีนะคะ <coughs> ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ โอ้ย พอพ้นระยะเวลาไปสัก 3-5 ปีก็แบบ ไม่น่าจะไปหลงอะไรกันอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะไปทำอะไรอย่างนั้นเลยคิดได้คิดตกไหมคะมันหมดช่วงมันไปแล้วอะค่ะมันเป็นดวงเขาเรียกว่าดวงนะมันเป็นอย่างเงี้ย นะ ก็ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับชาวราศีธนูดูก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนาะแต่ก็ต้องเอาใจช่วยนะคะสู้ต่อ ยืนหยัดต่อสู้ต่อนะคะลองเปลี่ยนวิถีดู นะคะลองเปลี่ยนการแต่งเนื้อแต่งตัวเปลี่ยนคำพูด นะดูแลตัวเองด้วยให้มัน ดูดีขึ้นมา ดูสวยดูหล่อนะ นี่ก็ฝากด้วยนะคะก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานความรักและเงิน นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ